ฮาลาลร้านเด็ดByตราแม่ครัว ร้านป้านะห์ ไก่แซ่บกับเมนูข้าวยำไก่แซ่บและเนื้อขึ้นไฟราดข้าว
อัสสลามุอะลัยกุมจ้านาดานะจ๊ะจากร้านป้านะห์ ไก่แซ่บจ้ะวันนี้หนูมีเมนูมาแนะนำ2เมนู จะเป็นเมนูข้าวยำไก่แซ่บอันนี้จะ ค่อนข้างเลื่องลือจ้ะเลื่องลือพร้อมกับชื่อป้านะห์ ไก่แซ่บเลยจ้ะแล้วก็เป็นเนื้อขึ้นไฟจ้ะก็มี keyword ของร้านก็คือ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้จ้ะ
เมนูแซ่บร้านลับๆริมคลองขวัญใจคนทำงานย่านซอยสามัคคี 29 นะครับ กับเมนูข้าวยำไก่แซ่บทางร้านเนี่ยใช้แป้งทอดกรอบตราฉลากทอง ใส่ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทอง ตามด้วยเติมน้ำคลุกผสมกับตัวไก่แล้วมาชุบกับเกล็ดขนมปังอีกที เวลาทอดเนี่ยมันจะทอดจนเหลืองกรอบแบบนี้เลยครับทุกคนนำมาสับคลุกกับเครื่องยำจัดจานพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าสำหรับจานนี้บอกเลยว่าแซ่บกรอบลงตัวจริงๆสำหรับยำไก่แซ่บนะครับ ถัดมาครับเนื้อขึ้นไฟราดข้าว ทางร้านใช้เนื้อย่างสไลด์พอดีคำนะครับ ผัดพริกกระเทียมให้พอส่งกลิ่นหอม เทเนื้อลงไปคั่วพร้อมกับใส่ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว และซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง ส่วนตัวเราชอบเมนูนี้มากเลยอ่ะ บอกตามตรงว่ามีความจัดจ้านนะครับ เนื้อนี่นุ่มได้ที่อร่อยโคตร นอกจากนี้ยังมีอีกหลายเมนูจานด่วนด้วยจ้า เมนูเสริมอื่นๆ อย่างข้าวยำเนื้อแซ่บ ข้าวเนื้อทอด สุกี้แห้งทะเล และอีกหลายเมนูน่าโดน ร้านนี้อยู่ซอยสามัคคี 29 ทางเข้าหมู่บ้านนิชดาธานี ริมคลองนะครับ จังหวัดนนทบุรีนี่เอง เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม หยุดทุกวันอาทิตย์จ้า แนะนำให้มาโดนกันสักครั้ง สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว